ที่ ที่เป็นปัญหาและยังเป็นปัญหาในปัจจุบันที่จะต้องจะต้องมีการแก้ไขกัน ลักษณะของตำรวจอีกอย่างหนึ่งซึ่งท่านผู้ท่านผู้ฟังทั้งหลายคงจะ ตระหนักอยู่แล้วนะครับก็คือว่า มันมีการจัดองค์กรตำรวจที่แบบแบบแบบทหาร เรามี พลตำรวจเอกอย่างผมเนี่ยนะเป็นยศสูงสุด ใน ในทางตำรวจ แล้วก็มีพลตำรวจโท พลตำรวจตรี เพราะดีที่เขาเลิกพลตำรวจจัตวาไปแล้วนะไม่งั้นจะมีจะมีนายพลอีกระดับหนึ่งพอลงมาถึงข้างล่างมีพันตำรวจเอกโทตรี พอถึงนายพันมีพันพันตำรวจเอกพันโทพันตำรวจตรี พอถึงชั้น ในร้อยมีร้อยตำรวจเอกร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจตรี พอต่ำกว่าในร้อยลงไปเรียกว่าต่ำกว่าสัญญาบัตรมี ในมีดาบตำรวจ มีจ่าในสิบตำรวจ แล้วก็มีสิบตำรวจเอกโทตรี ถามว่าทั้งหมดนี่มันอะไร ถ้าหากดูการปฏิบัติงานของตำรวจยศเหล่านี้ไม่จำเป็นเลย ไม่มียศก็ทำงานได้ แต่ว่า เมืองไทยเราเนี่ยเป็น เป็นเป็นเมืองบ้ายศนะ อย่างอย่างพลตำรวจเอกอย่างผมเนี่ยนะ เวลานี้ถ้าใครอยากจะให้เป็นพลตำรวจเอกก็เพียงแต่นำนำยศตามไปให้ถึงจนถึงบ้านก็ได้ เวลานี้ไม่มีใครรู้ว่าพลตำรวจเอกมีจำนวนเท่าไหร่ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินับไม่ถ้วน นะ ทั้งทั้งที่งาน ก็เป็นงานที่ไม่ได้มากมายตามยศแทนที่เราจะแบ่งจัดจัด ชั้นของชั้นของตำรวจตามตามตามหน้าที่ เราไปจัดเหมือนกับทหารโดยไม่มีเหตุผลอะไรเลย ทหารนั้นเขาจัดยศอย่างนั้นเขามีเหตุผล อย่าง ยศเอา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 ในร้อยเนี่ยนะครับ ถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นพันพันตรี เขาเขาเขามีเขาเขามีตำแหน่งรองรับ เช่นเป็นผู้บังคับกองพัน มีผู้บังคับกองร้อยผู้บังคับหมวดผู้บังคับหมู่ตามลำดับ ตำรวจไม่มีครับ เวลานี้เราจัดยศกันแบบแบบตามยถากรรมแล้วถ้าถามเขาจริงๆก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไมจึงต้องมียศเหล่านี้ ยศตำรวจเหล่านี้ เป็นอุปสรรค เพราะเหตุว่า เวลาจะเลื่อนเงินเดือนมันต้องสอดคล้องกันกับยศ นะ คุณเงินเงินเดือนควรจะได้แล้วแต่ยศยังไม่เลื่อนเพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถจะให้ได้นี่ตัวอย่าง คณะกรรมการชุดที่อาจารย์กิติพงศ์ผมเป็นกรรมเป็นกรรมการก็พยายามที่จะแก้ไขเรื่องนี้โดยปรับเรื่องยศนี่สมัย ไม่ให้มันมีเยอะแยะอย่างอย่างที่ปรากฏแต่ก็ไม่สำเร็จครับ ทีนี้ พูดถึงเรื่อง ยศชั้นเนี่ย จะจะข้ามไม่พูดถึงเรื่องเงินเดือนไม่ได้ เงินเดือนตำรวจ แม้ในปัจจุบันเนี่ยจะได้มีการปรับแล้วก็รับกันเยอะๆแยะๆขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ แต่ข้อเท็จจริงก็คือว่า มันไม่สอดคล้องกันกับภาระอันหนักหนาสาหัสของตำรวจ การเสี่ยงอันตรายของตำรวจ เราอาจจะเห็นว่าขณะนี้เนี่ย เมื่อเข้าไปรับราชการเริ่มต้นเป็นร้อยตำรวจตรีเนี่ยเงินเดือนก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะแต่ถ้าถ้าถามกันจริงๆถามว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทนี่พอหรือเปล่า มันไม่พอหรอกครับ แล้วก็ ถ้าดูงานของตำรวจยิ่งจะเห็นชัดทีเดียวว่ามันไม่พอ เงินเดือนขณะนี้ยังเป็นปัญหาที่จะต้องมีการ มีการแก้ไขปรับปรุง เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น แบ่งอย่างคร่าวๆเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายปราบฝ่ายฝ่ายปราบปรามฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายสอบสวน นะ งานสืบสวนนั้นความจริงก็เป็นเป็นเป็นงานเดียวกับทางฝ่ายปราบปรามเพราะเป็นแขนงหนึ่งของงานปราบปราม แต่ฝ่ายสอบสวนนั้น ปัญหาของงานสอบสวนขณะนี้เป็นการสอบสวนคดีอาญานะครับ คือจำนวนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบเรื่องงานสอบสวน ยังไม่พอแล้วก็งานสอบสวนเป็นงานที่ไม่ดึงดูดตำรวจ เพราะเหตุว่า ท่านผู้ที่เรียนกฎหมายทั้งหลายคงคงจะคงจะทราบดีโดยไม่ต้องอธิบายกันยาวนักว่า ฝ่ายสอบสวนนั้น เป็นงานจำเจแล้วงานที่ต้องใช้สมาธิมากและที่สำคัญสุดคือเรื่องความความรู้ทางกฎหมายต้องลึกซึ้งจริงๆ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยงานสอบสวนมันก็จะบกพร่อง มันมันอาจจะได้ มันอาจจะไปลงโทษคนที่ไม่ผิด หรือปล่อยคนที่ผิด คณะกรรมการปฏิรูปชุดที่แล้วมา พยายามเหลือเกินที่จะมีการปรับ งานสอบสวนเนี่ย คือแยกเอาออกมาจากงานอื่นของตำรวจ แล้วก็ให้ พนักงานสอบสวนของตำรวจนั้นเติบโตขึ้นในสายของตัวเองโดยไม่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 กระโดดข้ามไปเป็นอย่างอื่น ในข้อเท็จจริงก็คือว่าพอทำงานสอบสวนไปจนกระทั่งถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเนื่องจากว่ายศมันไปตันข้างบนขณะนี้เป็นได้แค่แค่ผู้บังคับการตำรวจคือพลตำรวจตรีเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจะเลื่อนขึ้นไปเป็นรองผู้บัญชาการผู้บัญชาการคือพลตำรวจโทได้ เราก็พยายามแต่ก็ไม่สำเร็จ ที่จะให้มีการ ช่วยให้พนักงานสอบสวนเติบโตขึ้นในสายของตัวเองคือให้ยึดงานสอบสวนเป็นอาชีพได้ยังทำไม่สำเร็จ นั่นนั่นนั่นอีกปัญหาหนึ่ง อีกปัญหาหนึ่ง เป็นเรื่องของการ พัฒนาบุคลากรและวิชาชีพตำรวจ เรามีตำรวจ ที่มาจากหลายแห่งหลาย หลายหลายทางหลายหลายกระแสด้วยกัน โรงเรียนนายร้อยตำรวจซึ่งเป็นของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ผลิตนายตำรวจส่วนหนึ่งแล้ว แต่ว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังต้องรับนายตำรวจจากสถาบันอื่น โดยเฉพาะท่านผู้ที่จบจากจบ วิชานิติศาสตร์เช่นจากอย่างจากธรรมศาสตร์หรือจุฬาหรือสถาบันอื่นเนี่ยเข้าไปเป็นตำรวจด้วย มันเป็นมันคละกันอยู่อย่างนี้ การคละกันอยู่อย่างนี้นั้น ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่า โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ที่ผลิตบุคลากรออกมาแล้วก็เมื่อผลิตออกมาแล้วเนี่ยถือว่าได้รับ รับปริญญาตรีทางทางทางรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยนะครับ โดยโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยโรงเรียนร้อยตำรวจยัง ยังไม่ ยัง ยัง งานของโรงเรียนตำรวจยังไม่สมบูรณ์ จนทุกวันนี้ก็ยังต้องใช้อาจารย์จากภายนอก ไปเป็นไปเป็นอาจารย์สอนในโรงเรียนร้อยตำรวจผมเคยเป็นอาจารย์โรงเรียนร้อยตำรวจ ทั้งๆที่เป็นตำรวจด้วยกันเนี่ยนะครับแต่ว่าไปสอนสอนเหมือนเป็นอาจารย์ภายนอก เวลาเรามีราชการไปไม่ได้ก็ไปไม่ได้แล้วนักเรียนก็ต้องคอยหรือไม่ไม่ได้เรียน ทุกวันนี้ก็ยังทำอย่างนี้กันอยู่ ก่อน ในคณะ ในในคณะกรรมการปฏิรูประบบงานตำรวจ ก่อนหน้านั้นเรียกว่าพัฒนาระบบงานตำรวจนี่นะครับ เราพยายามที่จะเสนอเพื่อจะให้ปรับปรุง โรงเรียนตำรวจเนี่ยให้มันเป็นสถาบันการศึกษาวิชาการตำรวจที่แท้จริง โดยให้เอาออกมาจากระบบนะ ที่ว่าออกจากระบบนั้นเพราะเหตุว่าในระบบปัจจุบันนี้ ท่านเป็นอาจารย์โรงเรียนร้อยตำรวจเนี่ยพอถึงระดับหนึ่งท่านสามารถที่จะออกจากโรงเรียนไปอยู่ที่อื่นได้ เพราะเหตุว่ามียศมีตำแหน่ง แล้วก็เหตุการณ์อย่างนี้เป็นเรื่องเป็นเป็นปรากฏการณ์ประจำ ในในโรงเรียนร้อยตำรวจเดี๋ยวนี้โรงเรียนร้อยตำรวจมีตำแหน่งศาสตราจารย์มีรองศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่เพียงพอที่จะดึงดูดให้คนเหล่านี้เนี่ยอยู่ในอาชีพ อาจารย์สอนวิชาตำรวจนี่อย่างแท้จริงได้ ที่ผม เคยเสนอที่เราเคยเสนอก็คือว่า ให้ออกมาเป็น สถาบัน โดย เฉพาะที่ไม่ ไม่ขึ้นกับสายงานตำรวจ แม้ก็ต้องยังจะต้องมียศตำรวจมีชั้นตำรวจเป็นเพื่อเพื่อความสะดวกในการปกครองนักเรียนก็ตามนะครับ แต่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่สำเร็จอยู่ เรื่องสุดท้ายที่ผม อยากจะเรียนและเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาสำคัญอยู่ในขณะนี้ คือ เรื่อง งานตำรวจถูกแทรกแซงจากผู้มีอำนาจ อันนี้ผมคิดว่าเกือบจะไม่ต้องพูดเลยเพราะเหตุว่าท่านทั้งหลายคงคงเคยเคยได้ยินได้ฟังและได้รู้มาเสมอ ว่าเพราะเหตุที่เรามีอำนาจในการสืบสวนสืบสวนสอบสวนจับกลุ่มคุมขัง ตำรวจจึงเป็นผู้ ที่ คนกลัว และและเมื่อคนกลัวคนก็เอาใจตำรวจ และคนที่ เป็น บุคคลภายนอก ถ้าต้องการที่จะให้ ต้องการที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีอิทธิพลก็เข้าไปครอบงำตำรวจด้วยวิธีการต่างๆจะเห็นว่า การเมืองเข้าไปยุ่งกับตำรวจอยู่ตลอดเวลา นักการเมือง เดี๋ยวนี้นักการเมืองสาสามารถจะแต่งตั้งได้ถึงผู้บัญชาการตำรวจ แต่ ผมเชื่อว่าทุกท่านคงคุ้นเคยกับวลีที่ว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้ อยู่แล้วนะ นี่สะท้อนถึงสะท้อนถึงอำนาจของ คนอื่นที่มีเหนือตำรวจในปัจจุบัน เราจะเห็นทีเดียวว่าการทำงานของตำรวจเนื่องจากการถูกแทรกแซงอย่างนี้จึงต้องคำนึงถึงผู้ที่เข้าไปครอบงำไปมีบุญคุณกับตัวเอง เออผมคงจะพูดเพียงเท่านี้ในชั้นนี้ก่อนนะครับเพราะว่าอาจารย์จะให้ผมพูดทีหลังอีกทีครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ ผมไม่สรุปนะครับ เพราะท่านได้พูดชัดเจนที่สุดแล้ว แล้วก็จะได้ไม่เสียเวลาท่านอื่นด้วยนะครับ ท่านต่อไปครับ คือท่านศาสตราจารย์คณิต ณ นครครับ เชิญครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ผมก็ต้องมาขายของเก่าอีก เพราะว่าพูดกันกี่ครั้งกี่ครั้งก็ ก็ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าที่ควรครับวันนี้ก็ได้ความรู้ จาก ท่านอาจารย์วสิทธิ์เดชกุญชรนะครับความจริงท่านเองนี่ก็ ถูกกระบวนการยุติธรรมกลั่นแกล้ง ต้องไป ที่อำเภอปานาเระ ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ความผิดของใครทั้งสิ้นเลยความผิดของ ของเอ่อทางการเรียนการสอนเรานะครับ เพราะว่าเหตุเกิดที่ไหนก็ต้องสอบสวนที่นั่นนะ เราก็คิดว่ามันเกิดทั่วราชอาณาจักรกันแกล้งกันไปกันแกล้งกันมาครับ ท่านก็เลยต้องไปปานาเระเท่าที่ผมทราบ ท่านก็บอกว่า ไปปานาเระก็ดีนะท่านไปเจอ ลูกน้องให้ความ อะไรท่านได้ดียิ่งนะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับทีนี้ผมผมเติมเติมกับท่าน พลเอกวสิทธิ์นิดหนึ่งนะครับว่า ตอนที่ผมเรียนอยู่ในประเทศเยอรมันเนี่ย มีตำราเขาเขียนเลยนะครับว่า ถ้าสถาบันตำรวจ ให้ มีการให้ปริญญาเนี่ยคือความล้าหลังของประเทศ นะครับ เพราะถ้าตำรวจต้องการอะไรท่านวิสิทธิ์ก็พูดมาแล้วนะครับ ถ้าต้องการพัฒนาสวนก็มหาลัยธรรมศาสตร์มหาลัยต่างๆรีครูทได้หมดอะนะ ของเราก็ไปออกนั่นเองความจริงตำรวจก็ควรจะ concentrate ในวิชาการตำรวจที่ท่านท่านว่านะ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ผมคิดว่าจะ มี เรื่องมีราวที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ แต่ของเราก็ไป แข่งกับ มหาลัยอะไรต่างๆมันคงทำไม่ได้อะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้วันวันก่อนนั้นผมก็มาขาย เรื่องเกี่ยวกับ ทีมฟุตบอล ท่านก็อ่านในนี้แล้วผมก็จะไม่พูดถึงเนี่ย ผมคิดว่าเราเริ่มถ้าพูดถึงปฏิรูปกระบวนการต้องเริ่มด้วยความต้องการของมนุษย์นะมันจะเห็นชัดเจน ผมก็เอาของใหม่มาขายบ้างเอาของเก่าขายบ้าง มนุษย์เราเนี่ยนะครับความจริงมีความต้องการแบ่งได้เป็นสองส่วน คือความต้องการภายนอก กับการต้องการภาวะต้องการภายใน ความต้องการภายนอกของมนุษย์ก็คืออะไรการอยู่ดีกินดีการมีปัจจัยสี่ใช่ไหมครับ อาหารเครื่องดื่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถึงแม้ความสมบูรณ์ของมนุษย์ในปัจจัยภายนอกแล้วเนี่ยนะครับถ้ามนุษย์ยังขาดความเป็นธรรม ก็จะชีช้ำมากเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความเป็นธรรมนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะครับ ทีนี้ในมหาลัยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะตะกี้ผมก็เกริ่นแล้วว่าความจริงก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมหาลัยหนีไม่พ้นหรอก ผมมองมหาลัยหรือว่าสถาบันการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยเป็นลูกหนี้ชั้นต้นโดยซ้ำไป ในการที่เกิดความไม่สงบในบ้านเรานะครับ คือการระงับความขัดแย้งเนี่ย เราไม่ใช่ใช้ความรู้สึกนะครับเราต้องใช้วิชาการ นี่มหาลัยเนี่ยเขาเรียกว่า university นะครับ ผมคิดว่ามหาลัยก็เป็นแหล่งเรียนรู้ครับ แล้วนะการศึกษาในมหาลัยเนี่ยนะครับก็ต้องมีความเป็นสากล เป็น universal ใช่ไหมครับ แล้วการศึกษามหาลัยเนี่ยก็ต้องศึกษา ต้องเป็นการศึกษาเพื่อมนุษย์และสังคมมนุษย์ มหาลัยเรามีภารกิจสี่ด้านนะครับ หนึ่งการเรียนการสอนสองการวิจัย สามการบริการสังคมสี่ทำนุบำรุง ศิลปะวัฒนธรรมอะไรที่เราเข้าใจกัน ผมคิดว่าภารกิจที่น่าจะสำคัญที่สุดคือภารกิจที่สาม คือภารกิจในการ ดูแลสังคม บริการสังคม คือเอาองค์ความรู้ไปบริการสังคม ตอนนี้มหาลัยยังไม่ได้ทำอันนี้ที่ชัดเจนนะครับ ที่ผ่านมาผมก็ชื่นชมนิด้า ว่าเป็นผู้ออกมาวิพากษ์การจำนำข้าวนะครับ อาจารย์ท่านนั้นก็ถูก ด่าซะไม่มีใช่ไหมครับเราก็รู้กันอยู่ แล้วตอนนี้เป็นไงครับก็เห็นชัดแล้ว ภารกิจของมหาลัยเนี่ยถ้าเรามองในภาพของ ศาสตร์ด้านอื่นนะอย่างแพทยศาสตร์นี่เห็นชัดเลย ถ้าหมอไปวิจัยได้องค์ความรู้อะไรสักอันมาใช้เลย แต่ทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนนะ แม้ธรรมศาสตร์เราจะมีสโลแกนว่าเป็นเลิศ เป็นเลิศเป็นธรรมชี้นำสังคม ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นนะว่าชี้นำสังคมตรงไหนนะครับ ทีนี้ศาสตร์ที่สำคัญที่จะตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับ ที่สำคัญก็คือนิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์และแพทย์ ในเยอรมันถ้าถ้ามหาลัยใดขาด ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างไม่ครบเนี่ยนะครับเขาไม่เรียกว่า university นะครับ ถ้ามีแต่แพทย์ก็จะเป็น institute นะครับ เศรษฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการปกครองก็ต้องใช้นิติศาสตร์นะครับ แล้วบ้านเราก็บอกว่าการปกครองมันต้องใช้นิติศาสตร์หรอก ไปใช้รัฐศาสตร์ก็ได้ <laughs> ความจริงรัฐศาสตร์นิติศาสตร์เป็นศาสตร์เดียวกันนะ ถ้าไปอ่านบท หนังสือของท่านประยุทธ์ประยุทธ์โตนะครับพระพรหมคุณาภรณ์ซึ่งผมนิมนต์ท่านไปพูดเรื่องนิติศาสตร์แนวพุทธนะครับ การอยู่ดีกินดีก็ใช้เศรษฐศาสตร์ใช่ไหม แล้วก็ การมีสุขภาพไปก็ใช้แพทย์ <laughs> อันนี้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นมหาลัยเรานี่ขณะนี้ธรรมศาสตร์เราเพิ่งจะเป็น University มาเร็วๆนี้นี่ไม่กี่ปีมาเนี้ยนะครับ แล้วก็มีบางมหาลัยก็ยังไม่เป็น University เลย เศรษฐศาสตร์เนี่ยตอบสนองความต้องการภายนอกของมนุษย์เท่านั้นนะครับ แต่นิติศาสตร์เนี่ยตอบสนองทั้งความต้องการภายนอกและภายใน ทำให้อยู่เย็นเป็นสุขทำให้ได้รับความเป็นธรรมการสร้างกฎหมายที่เป็นธรรมและระงับความขัดแย้งที่เป็นธรรมจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็ ที่ว่าด้วยนิติศาสตร์นะครับการปกครองก็ต้องใช้กติกาก็ต้องใช้นิติศาสตร์แน่นอน เราบอกว่า อย่างรัฐศาสตร์ที่เราเรียนกันในเมืองไทยเนี่ยผมไม่พบว่าเรียนในเยอรมันนะ เขาจะเรียนเป็น politology ไปเรียนเกี่ยวกับประวัติเพลโตอะไรต่างๆของเรารัฐศาสตร์ผมเคยมีเพื่อนเรียนรัฐศาสตร์ที่ ธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับ ผมถามว่า คุณเรียนรัฐศาสตร์ ไปเพื่ออะไร เพื่อผมตอบว่า ผมอยากจะเป็นนายอำเภอผู้ราชการจังหวัด ผมว่าคำพูดอย่างนี้ผิดตั้งแต่ต้นเลย <laughs> คือเราเรียนเพื่อไปแก้ปัญหาสังคมไม่ใช่ไม่ใช่ไปเป็นใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนในลักษณะนี้ก็ผมคิดว่าไม่ทราบนะผมก็อาจจะ แปลงๆหน่อยนะครับ การปกครองก็ต้อง สร้างความเป็นธรรมก็ต้องใช้นิติศาสตร์อยู่ดี นะครับ แล้วก็กระบวนการยุติธรรมเนี่ยครับต้องเป็นหัวใจและหรือเป็นเครื่องมือในการสร้างความเป็นธรรม ความจริงทุกสาขานะครับ แต่วันนี้เรามาพูดเรื่องสาขา ทางด้าน กระบวนการยุติธรรมในอาญานะครับการขัดแย้งในสังคมเนี่ยเกิดจากความไม่เป็นธรรมนะความจริงนะผมผม เรียกว่าอย่างนั้นนะผม ผมมีความเห็นอย่างนั้นความไม่เป็นธรรมเกิดจากกฎหมายที่ไม่ดี จึงต้องแก้ไขและปฏิรูปกฎหมาย ที่ท่านวสิทธิ์ เดือดร้อนที่ผมพูดมาแล้วเนี่ยไม่ใช่เพราะกฎหมายนะครับไม่ใช่เพราะกฎหมายเลย นะครับเพราะในขณะในในในขณะนี้เรายังปฏิบัติในเรื่อง ความผิดฐานหมิ่นประมาท ผิดเพี้ยนนะครับใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งท่านนะแต่ท่านเนื่องจากท่าน อยู่ในแวดวง ตำรวจมานานท่านก็ได้รับการปฏิบัติที่ดีไปถึง ปานาเระนะปานาเระอยู่ที่ไหนท่าน ผมไม่เคย
อยู่ อยู่
ไม่เคยได้ยิน
ปัตตานีฮะอาจารย์
ปัตตานี ครับเห็นไหมครับต้องถอสังขารไปโน่น นะ แล้วก็เกิดความขัดแย้งถึงทางตันเนี่ยนะครับมันต้องพึ่งกฎหมายนะ แล้วผมคิดว่ากระบวนการยุติธรรมที่มีอยู่ เราต้องยอมรับว่ามันมีถ้าไม่ถ้าไม่ดีก็เลิกนะครับหรือว่าคนไม่ดีก็ไปจัดการกับคน ของเราพอ กระบวนการยุติธรรม ปัด พูดอะไรมาแล้วนะครับ คนก็ ไม่รับอ่ะผมว่ามันอยู่ไม่ได้หรอก ถ้าเป็นอย่างนั้น สังคมไม่มีความสงบแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหากระบวนการยุติธรรมก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะที่เราจะพูดวันนี้นะ นี้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับมันมีหลายประเภทใช่ไหมครับเราก็รู้กันอยู่ กระบวนการทางแพ่งทางอาญาทางปกครองทางแรงงานความจริงเดี๋ยวนี้ก็ยังต้องพูดถึงกระบวนการยุติธรรมในทาง รัฐธรรมนูญด้วยเพราะเรามีศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาเหมือนกัน นะครับกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ต้องรวดเร็วและเป็นธรรมถูกไหมครับ พูดถึงพูดถึงเรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงตอนตอนที่ผมยังอยู่ราชการผมเคยไปญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อัยการญี่ปุ่นพาผมไปเที่ยวใน วัดชินโตครับ วัดชินโต เขาบอกว่า ไอ้ที่ตั้งร้านขายในวัดชินโตเนี่ยนะครับ เป็นสมาชิกยากูซ่าทั้งนั้น เขาพูดอย่างนั้นนะครับ นะ แล้วเขาก็พูดต่อบอกว่าแต่อย่าแหลมเข้ามานะ เอาเข้าคุกเลย นะครับของเราเป็นไงครับ โกอะไรที่ว่าเนี่ย <laughs> เห็นไหมครับมันเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ทราบมันเกิดได้ไง ทีนี้ที่กำหนด นำเสนอวันนี้ก็เป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมทางอาญา นะครับ แล้วก็ ในเบื้องต้นผมขอกล่าวว่ากระบวนการยุติธรรมนี่ มีปัญหาและสร้างปัญหามากนะครับ โดยรู้หรือไม่รู้อะไรก็แล้วแต่นะครับ เกิดจากการเรียนการสอนของสถาบันด้วยนะผมผมอยากจะพูดอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราลองฟังผมไปแล้วก็ ถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็แลกเปลี่ยนกันได้ เราสอนให้จำทางปฏิบัติ เนี่ยทางปฏิบัติท่านก็เกิดเดือดร้อนเพราะทางปฏิบัติแท้ๆเลยนะครับไม่ใช่เพราะกฎหมายเลยนะครับ แล้วเราสอนให้ไม่ให้คิดอ่ะ เราสอนให้จำ นะครับ แล้วก็ เราไม่สอนให้คิดอย่างเป็นลำดับด้วยผมผมอยากจะพูดอย่างนั้นนะครับ เช่นผมยกตัวอย่างนะ ตอนนี้มีเรื่องการออกหมายเยอะบ่นะหมายจับเนี่ยนะครับ หมายจับเนี่ยผมกับอาจารย์กิติพงศ์ไปผลักดันเข้าไปอยู่ใน รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะครับแต่ก็ยังไม่เข้าใจกันเท่าไหร่นะ ทีนี้ถ้าเราสอนให้คิดเป็นนะครับผมคิดว่าสำคัญนะ เช่นก่อนที่ออกหมายจับเนี่ยนะครับ เราต้องดูก่อนว่าการกระทำนั้นเขาผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่ใช่รู้สึกว่าผิดนะ นะครับ เมื่อผิดกฎหมายแล้วนะครับ นี่ว่าโดยกฎหมายเลยนะครับต้องมีพยานหลักฐานตามสมควร นะฮะ แล้วก็สเต็ปต่อไปนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะจำเป็นที่จะต้องออกหมายไหม ของเราไม่รู้ละนะพอเข้าๆก็เอาแล้ว ผมก็วิเคราะห์ว่าคุณสุเทพเนี่ยไม่ใช่กบฏนะ ไปดูบทเอ่อ บทความผมที่ลงใน หนังสือเอ่อวาร ในเว็บไซต์ของกปคก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราคิดไม่เป็นเราก็ออกหมายกันเพื่อเพื่อ แล้วก็ออกไม่ได้มี ความจำเป็นอะไรทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้ปัญหาของกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นทั้งระบบนะ แล้วสำคัญมันย้อนยุคด้วยนะ <laughs> ย้อนยุคเดี๋ยวนี้นะครับ ความจริงบทความที่ผมนำเสนอในนี้ก็ครั้งที่แล้วก็นำมาทีแล้ว ทีนี้ความสำคัญของกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะครับ คือกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ย มีความสำคัญเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สินของบุคคลและประชาชน แล้วก็เสริมสร้างพัฒนาประเทศทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมืองนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาพูดเลยนะครับเขาบอกสามารถพัฒนาประชาธิปไตย เศรษฐกิจเขาได้เพราะกระบวนการยุติธรรมเขาเข้มแข็ง แต่ของเรา เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าเป็นไงนะครับ กระบวนการยุติธรรมที่ดีเนี่ยครับต้องมีประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมาย กฎหมายเรานี่ผมเรียนว่ากฎหมายเรามีปรับแต่งนิดๆหน่อยๆเช่นการไปออกหมายไปขอหมายศาลเนี่ยนะครับ มันต้องผ่านอัยการนะไม่มีประเทศไหนนะ ที่ตำรวจหรือว่า ดี เอส ไอ ไป สู่ศาลเลยนะครับอย่างน้อยก็มีการกรองกัน กันสักระยะหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นความบกพร่องของเราเช่นหรือต่อไปเช่น คนตาบอดหูหนวกเนี่ยรัฐไม่ provide ทนายให้นะครับ อันนี้ก็ต้องปรับปรุงกันแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับ กฎหมายเราเมื่อปี สี่สิบ ที่เราปฏิรูปให้ศาลออกหมาย อาญาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไม่แพ้ประเทศใดในโลก ไม่แพ้เยอรมันที่ผมไปเรียนด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ต้องเป็นกระบวนการยุติธรรมที่สามารถ คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของบุคคลได้นะครับ แต่ของเรานี่คุ้มครองสิทธิ์ ไหวไหมครับ ผมคิดว่ายังมีอะไรที่น่าสนใจเยอะที่ยังไม่ค่อยเป็นโลเป็นพายนะครับ ตัวอย่างแสดงเห็นประสิทธิภาพของกระบวนการยุติธรรม นายธนากะนี่ติดคุกนะครับ ธนากะนี่ไม่ได้จบปริญญานะครับ ไม่ได้จบปริญญาเลย แล้วก็เขาก็ ถีบตัวมาจนเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ แล้วก็ถูก กล่าวหาว่าทุจริตใช่ไหมครับยุบสภา ไปเลือกตั้งได้มาอีก เหมือนเราเป๊ะเลย <laughs> เห็นไหมครับ ประธานาธิบดีนิกสันเนี่ย เกือบจะติดคุกเลยครับเพราะว่า Special Prosecutor เขาไล่ไปไล่มาแต่มันตดติดไม่ได้ก็อัน อันนี้เราโทษกรรมไป รัฐมนตรีญี่ปุ่นชิงฆ่าตัวตายนะครับเมื่อเร็วๆนี้สักปีสองปีมานี้นะครับ แล้วก็เป็นไง ผมก็ไปพูดที่ไหนผมก็บอกว่าคนญี่ปุ่นก็หน้าบาง คนไทยเราเป็นไงครับ เป็นไงครับ นะ ท่านก็ตอบเองได้นะครับ แล้วก็ประธานาธิบดีเกาหลีโดดหน้าผาตายนะครับ บ้านเรามีโดดบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าเป็นมีประสิทธิภาพมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ นะ นี้กระบวนการยุติธรรมไทยนี่นอกจากที่ผมว่าแล้วยังมีปัญหาทั้งประสิทธิภาพ มีปัญหาทั้งคุ้มครองสิทธิประสิทธิภาพเนี่ย ยิงกันในผับนะครับ ต่อหน้าคนเยอะแยะยกฟ้อง ผมไม่เข้าใจนะ นะถ้าท่านเข้าใจก็ก็ก็ว่าไปนะครับ แล้วยังมีปัญหาเรื่องคุ้มครองสิทธิ์นะตอนผมทำงานคอปอนะครับ ผมก็ไปเปิดเวทีที่อุบล ชาวบ้านที่อุบลก็มา พูดให้เราฟัง ว่าไปประกันญาติพี่น้อง ศาลเรียกหลักประกันหนึ่งล้าน ถามว่าได้ประกันไหมได้ครับ คุณไปเอาหลักประกันมาจากไหน ผมต้องไปกู้เงินนอกระบบมานะครับ จริงๆแล้วถ้าท่านเปิดเปิดมีทีวิทยาเปิดไปดูมาตราหนึ่งร้อยสิบของเราเนี่ย จะมีหลักประกันหรือไม่ก็ได้นะครับ นี่คือการที่รุกรานสิทธิ์เขานะครับ ก็ยังเป็นกระบวนการยุติธรรมที่มีค่าใช้จ่ายสูงมากนะ ผมเคยไปดู white paper ของญี่ปุ่น จำนวนผู้พิพากษาจำนวนอัยการจำนวนตำรวจของญี่ปุ่น เขาน้อยกว่าเราเยอะเลยนะครับ แต่ประชากรเขามากกว่าเราสองเท่าเศษ